ไม่น่าเชื่อนะว่าไทยน่ะจะหนีห่างเราถึงขนาดนี้ทำไมช่องว่างมันใหญ่โตจัง คอมเมนต์ของคนฟิลิปปินส์ค่อนข้างอึ้งเลยนะครับ หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงไทยวันนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างดุดันเหลือเกิน สามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ไปสามต่อศูนย์เซตทำให้คอมเมนต์ฟิลิปปินส์บอกว่ายิ่งเจอไทยในตอนนี้นะยิ่งห่างเข้าไปอีก เอาละครับทุกคน หลังจากมีข่าวได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทย มาคราวนี้วอลเลย์บอลหญิงไทยลุยศึกวอลเลย์บอลซีเกมนัดที่สองเลยนะครับ เพราะว่านัดแรกไทยนะเอาชนะสิงคโปร์ไปสามศูนย์เซต แล้วพอนัดที่สองปุ๊บเรานะก็ต้องมาเจอกับฟิลิปปินส์เลยนะครับ ซึ่งเป็นศึกชิงอันดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าฟิลิปปินส์นะก่อนเจอเราในซีเกมค่อนข้างทำให้เราตึงในซีวีลีกเลยนะครับ แล้วผลปรากฏว่าการเจอฟิลิปปินส์ในครั้งนี้ของวอลเลย์บอลหญิงไทย โชว์ฟอร์มได้อย่างประทับใจสมควรครับที่เป็นแชมป์เก่าในซีเกม สามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ไปสามต่อศูนย์เซต โดยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และเซตสุดท้ายครับ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ซึ่งการที่ไทยนะโชว์ฟอร์มได้อย่างประทับใจอย่างนี้ ซึ่งวันนี้โค้ชออสจัดเต็มที่เลยครับ ส่งผู้เล่นนะเต็มอัตราทัพ โดยมีบีมพิชยา โดยมีชัชชุอร โดยมีออมสินศศิภาพร โดยมีปิยนุชแป้นน้อย ทัดดาวนึกแจ้งแล้วก็พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับ เซตแรกเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าพอส่งตัวจริงมาขนาดนี้ฟิลิปปินส์แทบสู้ไทยไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นฝ่ายแพ้ไปแบบขาดลอยเลย ตั้งแต่เซตที่สองเซตที่สามเป็นต้นมาไทยนะเริ่มส่งผู้เล่นหมุนเวียนนะครับทำให้ฟิลิปปินส์มีคะแนนมากขึ้น แต่ท้ายสุดก็เป็นไทยนะเป็นฝ่ายเอาชนะได้อยู่ดีนะครับ โดยเอาชนะสกอร์สามต่อศูนย์เซต แล้วทีมชาติไทยนะก็ต้องมาลุ้นรอบรองชนะเลิศนะครับ ว่าจะได้เจอกับเวียดนามหรือว่าอินโดนีเซียกัน เอาละครับทุกคนเราไปฟังคอมเมนต์ของคนฟิลิปปินส์กันได้เลยนะครับ ว่าเขาเราจะมีความเห็นกับเกมนี้กันยังไงบ้าง ของคนฟิลิปปินส์ท่านแรกเลยนะครับ เมนนี้มีการชื่นชมไทยเลยนะครับ คอมเมนต์คนท่านแรกนะครับ รู้สึกถึงความทะเยอทะยานของประเทศของเขา ซึ่งความกระหายของฟิลิปปินส์กับไทยนะมันแตกต่างกันมากเลย เซตที่หนึ่งนะเป็นตัวอย่าง คอมเมนต์คนต่อมาครับ ความว่องไวความคล่องแคล่วของไทยนะมันแตกต่างจากฟิลิปปินส์เหมือนว่าในตอนนี้นะผู้ใหญ่นะสอนเด็กเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับ ต้องใช้เวลาฝึกฝนกันตั้งยี่สิบปี กว่าทีมสาวฟิลิปปินส์จะเอาชนะประเทศไทยได้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ โอ้โหทำไมความเร็วของประเทศไทยมันต่างจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ไม่มีสัญญาที่จะเอาชนะประเทศไทยเลย ผมนะหวังเล็กน้อยว่าจะเอาชนะประเทศไทย แต่ประเทศไทยนะสอนบทเรียนให้กับฟิลิปปินส์อีกแล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ คุณกำลังจะบอกว่าฟิลิปปินส์ของเรานะ่ะจะสามารถคว้าเหรียญทองในซีเกมในวอลเลย์บอลหญิงในครั้งนี้ใช่ไหม มันไม่ใช่เลย คอมเมนต์คนต่อมาครับ มีเวลาเตรียมทีมกับหนึ่งสัปดาห์ ดูอย่างสิงคโปร์สิ พวกเขานะ่ะยังได้คะแนนมากกว่าเราอีกในการเจอไทย ผมนะไม่คาดหวังเลยนะ ผมนะรู้สึกผิดหวังกับฟิลิปปินส์ในการแข่งขันกับไทยในครั้งนี้จัง คอมเมนต์คนต่อมาครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือไทยนะทุ่มเทเต็มตัว แต่ฟิลิปปินส์น่ะทำไมมาดูเก่งถึงขนาดนี้ แต่กับไทยนะพวกเขานะดูแบบสบายๆช่างแตกต่างจากเราเหลือเกิน คอมเมนต์คนต่อมาครับ เป็นไปตามคาดเลยที่ไทยนะจะเอาชนะฟิลิปปินส์แต่ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะขาดถึงขนาดนี้ เซตแรกนะผมนั้นรับไม่ได้ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ ประเทศไทยนะแข็งแกร่งในเรื่องวอลเลย์บอลอยู่แล้ว ตราบใดที่วอลเลย์บอลของฟิลิปปินส์น่ะอยากเป็นมหาอำนาจของเอเชีย คุณน่ะต้องผ่านด่านไทยญี่ปุ่นแล้วก็จีนไปได้ก่อน ซึ่งนั่นน่ะมันเป็นเรื่องยาก คอมเมนต์คนต่อมาครับ นี่อาจจะเป็นความผิดพลาดของผมที่คิดว่าไทยน่ะเหนือกว่าฟิลิปปินส์แค่นิดหน่อย แต่กับพวกเขานะเอานักกีฬาที่เล่นต่างชาติมา มาเจอกับฟิลิปปินส์แบบจัดเต็มเลย ดูเหมือนว่าไทยน่ะจะรังแกฟิลิปปินส์จัง อันนี้มันชุดระดับเนชั่นลีกนะ คอมเมนต์ของคนฟิลิปปินส์ต่อมาครับ ชุดการแข่งขันในครั้งนี้ดูไม่เป็นมงคลเลยนะฮ่าฮ่าแต่โชคดีนะที่ไทยน่ะจัดตัวเต็มแค่เซตแรก แต่เซตสองเซตสามน่ะเราน่ะอาจจะสูสีกับไทยหน่อย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ เสียเวลาดูจริง ดูสิพวกเราน่ะยังหยุดไทยไม่ได้เลย ความฝันที่จะไปเนชั่นลีกน่ะมันสูญเปล่า คอมเมนต์ของคนฟิลิปปินส์ต่อมาครับ เศร้าจังผลการแข่งขันในครั้งนี้แพ้ไทยแล้วเนี่ย คอมเมนต์คนต่อมาครับ เชิญเลย เชิญแบบอายเต็มที่เลย แล้วผมนะขอแสดงความยินดีกับไทยด้วยนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ การแข่งขันของวันนี้นะมันดูดีไปเลย หมายถึงไทยนะไม่ใช่ฟิลิปปินส์ ทั้งการตบการบล็อกของไทยนะดูจริงจังไปหมดเลย ซึ่งมีความแตกต่างจากฟิลิปปินส์นะที่ไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่นะ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ไม่มีการกระตือรือร้น ไม่มีความทุ่มเท ไม่มีความพยายาม เซตแรกนะคุณทำอะไรกันแน่เนี่ยฟิลิปปินส์ ผมนะคาดหวังกับฟิลิปปินส์ว่าจะสร้างความลำบากให้กับประเทศไทย แต่ดูพิมพิยาสิ เขานะตบเอาตบเอา ดูออมสินศศิภาพรสิ เขานะทำคะแนนตั้งมากมาย ไทยนะเคลื่อนไหวโคตรเร็วเลย การประสานของทีมไทยนะมันสร้างความปวดหัวให้กับฟิลิปปินส์อย่างยิ่งเลย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยนะพวกเขานะเป็นระดับเนชั่นลีกไปเลยนะ มันสู่ระดับเนชั่นลีกแล้วไม่ใช่ระดับเอเชีย คอมเมนต์คนต่อมาครับ นั่นแหละหมายเหตุว่าทำไมฟิลิปปินส์นะต้องให้ความสำคัญฝึกตั้งแต่เด็กดูไทยเป็นตัวอย่างสิ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ มันเป็นเกมที่น่าเบื่อสำหรับฟิลิปปินส์แล้วเป็นการเล่นที่น่าเบื่อสำหรับฟิลิปปินส์อีกด้วย ดูไทยสิเขานะยังมีการกระตือรือร้น คอมเมนต์คนต่อมาครับ ดูเหมือนว่าฟิลิปปินส์จะเป็นแค่ไม้ประดับของรายการเพียงนั้น ฮ่าฮ่า คอมเมนต์คนต่อมาครับ การทำคะแนนของไทยนี่ช่างร้อนแรงเหลือเกิน มันแตกต่างจากฟิลิปปินส์เลยนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ดูอันดับของวอลเลย์บอลหญิงไทย เขานะเป็นระดับโลกไปตั้งนานแล้ว ส่วนฟิลิปปินส์ในระดับเอเชียเนี่ยยังไม่ผ่านเลย โชคดีนะประเทศไทย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ในซีเกมในครั้งนี้พวกเราน่ะคงได้ที่สี่เลยใช่ไหม คอมเมนต์คนต่อมาครับ ไม่เป็นไรครับ ผมคาดหวังกับฟิลิปปินส์น่ะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นัก แต่เพราะว่าพวกเราน่ะเล่นกับทีมระดับโลกมันมีความต่างกันอยู่แล้ว แต่พวกเราน่ะรวมทีมกันไม่ค่อยนานซึ่งแตกต่างจากไทยสู้ๆต่อไปนะฟิลิปปินส์แม้ว่าเซตแรกของเราน่ะอาจจะไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นัก คอมเมนต์ของคนฟิลิปปินส์ต่อมาเลยครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไทยนะมีความทุ่มเทมากกว่าฟิลิปปินส์ชัดเจน พวกเขานะดูไม่ค่อยเก่งแตกต่างเลยนะแต่ว่าพวกเขานะเล่นเกมแรกไปเรียบร้อยแล้ว คอมเมนต์ของคนฟิลิปปินส์ต่อมานะครับ นักกีฬาของประเทศไทยนะเขาพร้อมไประดับโลกในรายการเนชั่นลีกไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนฟิลิปปินส์นั้นพวกเราเนี่ยก็ต้องพยายามเช่นกัน หวังว่าสักวันหนึ่งนะผลลัพธ์นะมันออกมาดี คอมเมนต์คนต่อมาครับ ฟิลิปปินส์ไม่ค่อยจริงจังเกี่ยวกับการเก็บตัวนะ การเก็บตัวแค่สองอาทิตย์นะมันจะเอาชนะไทยได้ยังไง พวกคุณนะเป็นคนตลกนะไงกัน แล้วพอการแข่งขันเป็นอย่างนี้นะพวกคุณจะโทษอะไรดี คอมเมนต์ของคนฟิลิปปินส์ต่อมาครับ ในเซตแรกได้ สิบเอ็ด คะแนนทำไมมันน้อยจัง พวกคุณเนี่ยกำลังทำอะไรกันแน่เนี่ย คอมเมนต์ของคนฟิลิปปินส์ต่อมาครับ ผลกระทบในการเก็บตัวช้า มันก็เป็นอย่างนี้แหละฟิลิปปินส์ พวกคุณน่ะไม่ค่อยมีแรงตีเท่าไหร่นัก ดูอย่างไทยสิพวกเขาน่ะยังมีการรวมตัวมากกว่าเราอีก แม้ว่านักกีฬาไทยเกือบหมดทุกคนจะอยู่ต่างประเทศ แม้อยู่สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นหรือว่าอะไรก็ตาม แต่พวกเขาน่ะยังมีการรวมตัวและเล่นสามัคคียิ่งกว่าฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ของคนฟิลิปปินส์คนต่อมาเลยครับ วันนี้ฟิลิปปินส์ค่อนข้างแย่เลย ยิ่งเล่นยิ่งแย่ การเปลี่ยนตัวในครั้งนี้มันไม่ช่วยอะไรเลย แม้ว่าจะมีโค้ชระดับโลกก็ตาม คอมเมนต์คนต่อมาครับ ดูเหมือนว่าฟิลิปปินส์อาจจะ error ไปเรียบร้อยแล้ว มีความผิดพลาดมากมายไปหมด คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ อย่าไปพูดถึงเลย อันนั้นมันคือประเทศไทยนะ ผมนะไม่ตั้งความหวังอะไรมาก ผมนะขอเซตหนึ่งได้ไหมประเทศไทย คอมเมนต์ของคนฟิลิปปินส์ต่อมาครับ ดูเหมือนว่าการรับบอลแรกของฟิลิปปินส์วันนี้นะไม่ค่อยดีเลย ความทะเยอทะยานและความกล้าหาญของไทยนะมันนำหน้าฟิลิปปินส์อยู่ สองสาม ก้าวเลย ยิ่งการรับบอลแรกนะมันเป็นปัจจัยสำคัญของวอลเลย์บอลเลยนะ เรานะยังรับลูกแรกยังมีปัญหาแตกต่างจากไทยเลย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ไทยชนะนะมันเป็นเรื่องปกติ แต่พวกเขานะมีหลายคนที่เล่นมาหลายปีหลายทัวร์นาเมนต์แล้วหลายรายการนานาชาติด้วย พวกเขานะก็มีความคุ้นชินนั่นแหละในการทำคะแนนแบบไม่ค่อยกดดัน ดูเหมือนว่ายังมีความกังวลอยู่นะว่าฟิลิปปินส์เล่นเกมแรกก็มีความกังวลมากเป็นพิเศษ แล้วไทยนะเหนือกว่าคือการฝึกตั้งแต่เด็กถึงโต แต่ก็นั่นแหละพวกเราน่ะเสียดายนะ พวกเราน่ะน่าจะมีการฝึกซ้อมให้ลงตัวมากกว่านี้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ดูเหมือนว่าในทัวร์นาเมนต์ของซีเกมในครั้งนี้ประเทศไทยน่ะดูแข็งแกร่งเชียวสามตัวหลักของเขาน่ะฟิตสมบูรณ์ทำให้ฟิลิปปินส์ค่อนข้างเหนื่อยเลย ไทยน่ะเอาชนะเราน่ะมันเป็นเรื่องปกติ แต่เราน่ะเอาชนะประเทศไทยไม่ได้ พอสามประสานของไทยนะลงตัวปุ๊บความพิเศษของไทยน่ะมันช่างลงตัวเหลือเกิน แล้วสิ่งสำคัญคือฟิลิปปินส์น่ะพึ่งแค่นักกีฬาบางคนนั้น แล้วนักกีฬาของเราน่ะค่อนข้างตัวเล็กด้วย โอเค มีแต่โซโลมอนเท่านั้นแหละที่แข็งแกร่งและตัวสูง ผมนะยังสนับสนุนฟิลิปปินส์อยู่นะ ฟิลิปปินส์นะสู้ๆ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ผมนะบอกแล้วว่าฟิลิปปินส์กับไทยนะการเตรียมตัวมันต่างกัน ไทยนะมีการเตรียมตัวให้ดีกว่าฟิลิปปินส์อีก เซตแรกนะเอาชนะแบบถล่มทลายเลยนะประเทศไทย คอมเมนต์คนต่อมาครับ ช่องว่างอันใหญ่หลวงสำหรับฟิลิปปินส์กับไทย มันยากเหลือเกินนะ ที่พวกเราน่ะจะเข้าใกล้ขยับไทยไปเลย แต่เป็นไทยน่ะจะหนีห่างกับฟิลิปปินส์เรื่อยๆนั่นแหละ แม้ว่าไทยน่ะจะอ่อนแอในเนชั่นลีกแต่พวกเขาน่ะก็ไม่ได้อ่อนแอในระดับเอเชียเลย ซึ่งนั่นแหละมันเป็นเหตุผลว่าทำไมไทยน่ะเอาชนะฟิลิปปินส์แบบถล่มทลาย คอมเมนต์ของคนฟิลิปปินส์ต่อมาครับ ดูเหมือนว่าฟิลิปปินส์น่ะดูเหมือนว่าประมาทอีกแล้วนะ เมื่อเจอกับประเทศไทย แต่กับศึกซีวีลีกนะทำไมการแข่งขันน่ะมาสูสีทำไมมาแตกต่างจากศึกซีเกมส์ถึงขนาดนี้ แล้วนี่ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ จากคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลของฟิลิปปินส์การแพ้กับประเทศไทยนะมันผิด แต่ขอให้พวกเราน่ะใจสู้ก็พอแล้ว จบไปนะครับทุกคนกับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลของฟิลิปปินส์หลังจากที่คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ค่อนข้างอึ้งกับฟอร์มไทยเลยนะครับ ว่าวันนี้น่ะมาดีกันไปแล้ว หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงไทยสามารถ